หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ ก็ถ้าท่านใดก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด ซับสไครบ์ ให้หนูด้วยนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ สิบสองจุดหนึ่งสาม อยู่ที่ หนึ่งหกห้าสองจุดเจ็ดหก แนวรับจะเป็น หนึ่งหกสี่หนึ่งจุดหกเจ็ด แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกเก้าห้าจุดเก้าเก้า ค่ะ ไปดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบติดลบ สี่จุดแปดเก้า อยู่ที่ เก้าแปดหกจุดศูนย์แปด แนวรับจะเป็น เก้าเจ็ดหกจุดศูนย์สอง แนวต้านจะเป็น เก้าเก้าเก้าจุดสี่สี่ ค่ะ กลับมาที่ Time Frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่หนึ่ง ซี เอช จี ซี เอช จี ราคา สามบาทแปดสิบหก สตางค์บวก แปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ ย่อลงมาก่อนที่ สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ แล้วก็ sideway นั้นขึ้นมา sideway up แล้วก็หล่นลงมาอีกรอบที่ สามบาทแปดสิบ สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ สามบาทแปดสิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าขายออก แล้วก็มี volume ทยอยเข้าช่วงท้ายตลาด ทำให้แท่งสุดท้ายตรงนี้ ทำให้ ซี เอช จี ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ ซี เอช จี ตรงนี้ก็เหมือนจะหล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์สองรอบแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ผ่าน ก็มาลุ้นกันว่าจะดันกลับตัวขึ้นไปได้ไหม จุดเบรกก็จะอยู่ที่ สี่บาทสี่ สตางค์ค่ะ ซี เอช จี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ แนวต้าน สามบาทแปดสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสี่ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ที อาร์ ซี ที อาร์ ซี ราคา แปดสิบสี่ สตางค์ บวก สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ เจ็ดสิบ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ แปดสิบ สตางค์ หล่นลงมาอีกรอบที่ เจ็ดสิบหก สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ แปดสิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ตรงนี้ก็มี volume ทยอยเข้า มี banker เข้าตอน สิบ โมง เอ๊ะ มี banker เข้าตอนบ่ายสี่โมง แล้วก็ มีแท่งทยอยซื้อเข้าทำให้ ที อาร์ ซี ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ ที อาร์ ซี ตรงนี้ก็เหมือนจะหล่นลงมาที่ หกสิบสี่ สตางค์ แล้วก็เหมือนจะพยายามดันขึ้นมาเบรกที่ แปดสิบเก้า สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ในโซน overbought ด้วย ที อาร์ ซี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ เจ็ดสิบห้า สตางค์ แนวต้าน แปดสิบเก้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ในปีนี้ค่ะ ตัวต่อไปว่า ว่าราคา สามบาทแปดสิบหก สตางค์ วันนี้ถือว่า sideway สะสมค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ว่าก็เปิดกระโดดแล้วก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สามบาทเก้าสิบสอง สตางค์ sideway down ลงมาต่ำสุดที่ สามบาทแปดสิบสอง สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ สามบาทแปดสิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แท่งสุดท้ายมี volume เข้าตรงนี้ ทำให้วาปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของวา ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ ตรงนี้ สามบาทแปดสิบสอง สตางค์ แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะดันขึ้นไปกลับตัวได้ไหม แนวต้านใหญ่อยู่ที่ สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ วาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทแปดสิบสอง สตางค์ แนวต้าน สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสอง สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป พี อาร์ เอ็ม พี อาร์ เอ็ม ราคา เจ็ดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ย่อลงมาก่อนที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ แปดบาทสิบ สตางค์ หล่นลงมาอีกรอบที่ เจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ เจ็ดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แต่ว่าแท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้ พี อาร์ เอ็ม ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ พี อาร์ เอ็ม ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ตรงนี้ เจ็ดบาทหกสิบ สตางค์ แล้วก็มันจะพยายามดันขึ้นมาเบรกที่ แปดบาทสิบ สตางค์ค่ะ พี อาร์ เอ็ม เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ เจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ แนวต้าน แปดบาทสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high แล้วก็ พี อาร์ เอ็ม อยู่ในโซน overbought ด้วยค่ะ ตัวต่อไป อี พี จี อี พี จี ราคา แปดบาทแปดสิบห้า สตางค์ บวก ห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ แปดบาทแปดสิบห้า สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ แปดบาทหกสิบ สตางค์ ดันขึ้นมา sideway up สะสม แล้วก็ปิดที่ แปดบาทแปดสิบห้า สตางค์เหมือนเดิมค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ อี พี จี ก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แล้วก็มี volume ทยอยเข้าด้วย แท่งสุดท้ายทำให้ อี พี จี ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ อี พี จี ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ แปดบาทสามสิบห้า สตางค์ แล้วก็ตรงนี้ก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าจะดันขึ้นไปเป็นหุ้นทรงกลับตัวได้ไหม แต่หนูคิดว่าดันกลับขึ้นไปได้นะคะ เพราะว่า อี พี จี มีข่าวว่าเผยผลกำไรไตรมาส สาม ปิดบัญชียอดขาย สามพันแปด ล้านบาท กำไรสุทธิอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม ล้านบาท แล้วก็โบรกเคาะเป้า สิบ บาท ข่าวจากทันหุ้นค่ะ อี พี จี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ แปดสิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ แปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แนวต้าน เก้า บาทถ้วน ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้าบาทสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป วาอัพ วาอัพ ราคา สี่บาทสิบสอง สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ sideway สะสมดันขึ้นมารอบแรกที่ สี่บาทแปด สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทสอง สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ สี่บาทสิบสอง สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็มีแท่งทยอยซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แล้วก็จะมีตรงนี้ สาม แท่งสุดท้าย ทำให้วาอัพปิดกระโดดค่ะ ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของวาอัพ ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ แล้วก็เหมือนจะดันขึ้นมาที่ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาตรงนี้ค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าจะดันกลับขึ้นมาได้ไหม แนวต้านจุดที่จะเบรกก็จะอยู่ที่ สี่บาทสามสิบสี่ สตางค์ค่ะ วาอัพเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทสอง สตางค์ แนวต้าน สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสามสิบสี่ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ซีวิล ซีวิล ราคา สามบาทสิบสี่ สตางค์ บวก สิบสอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทสอง สตางค์ แล้วก็ sideway up ดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ สามบาทสิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แล้วก็มี banker เข้าตอนบ่ายสามโมงสี่สิบนาที สองแท่งสุดท้ายทำให้ซีวิลปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็เหมือนจะหล่นลงมาต่ำสุดที่ตรงนี้ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ มันจะเป็นแนวต้านที่สำคัญด้วย แล้วก็ เนื่องจากที่เขาดันขึ้นมาตรงแนวต้านใหญ่ก็เขาอยู่ในโซน overbought ค่ะ ซีวิลเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทสองสตางค์ แนวต้าน สามบาทยี่สิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทยี่สิบแปด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปสามารถ สามารถราคา ห้าบาทหกสิบ สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่ ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่ ห้าบาทสี่สิบ สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ ห้าบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายมี volume เข้า แล้วก็ทำให้สามารถปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของสามารถตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทเก้าสิบ สตางค์ ตรงนี้ก็มันจะพยายามดันขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แนวต้านใหญ่อยู่ที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ สามารถเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ อนันต์ อนันต์ราคา หนึ่งบาทสี่สิบสี่ สตางค์ บวก หนึ่ง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็เปิดกระโดดแล้วก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทสี่สิบแปด สตางค์ ค่อยๆ sideway down ลงมาหล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ หนึ่งบาทสี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แล้วก็ชุดสุดท้ายมี volume เข้าทำให้อนันต์ปิดกระโดดค่ะ <coughs> ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็ลดลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ ตรงนี้ก็พยายามดันขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ จุดเบรกแรกอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบสอง สตางค์ ถ้าเบรกได้ก็น่าจะเป็นตรงนี้ หนึ่งบาทห้าสิบหก สตางค์ค่ะ <coughs> อนันต์เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสี่สิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทห้าสิบสอง สตางค์ค่ะ แต่ว่าอนันต์มีข่าวว่ามียอดเงินเข้าจำนวน หนึ่งพันสี่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาท โตถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตุน backlog แน่น หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาท แล้วก็ทุ่มงบซื้อที่ดิน สิบ แปลงจำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ข่าวจากข่าวหุ้นแล้วก็ทันหุ้นค่ะ วันนี้ก็ไม่มีหุ้น warrant นะคะ มีหุ้น big lot เข้าก็คือ สองร้อย เอ๊ะ บี เค บี เอ้ย บี เค ดี จำนวน สองร้อยสิบหก ล้านบาท บ้านปูจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ทรูที่ติดสแกนหนูไปเมื่อวานก็มีวิกล็อตเข้าจำนวน สามสิบห้า ล้านบาท แล้วก็ปิดท้ายด้วย A จำนวน สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย